Testosterone ใช้ไปควรหยุดใช้ไหม ต้องเข้าใจปัญหาของการใช้ Testosterone ก่อน ถ้าเราใช้ Testosterone ไปเป็นระยะเวลานานๆ มันเกิดอะไรขึ้นได้ ปัญหาหลักเลยคือ 1 อัณฑะเรามันจะทำงานลดลง อัณฑะทำงานลดลงจะมีปัญหาอะไร 1 ก็คือเราจะมีลูกยาก ฉะนั้นถ้าคนไหน plan ว่าจะยังอยากมีลูกอยู่ ไม่ควรจะใช้ Testosterone ไปยาวๆนานๆ เพราะโอกาสการมีลูกก็จะยากขึ้นด้วย อย่างที่ 2 คือ ถ้าคนไหนยังไม่ได้คิดว่า จะใช้ Testosterone ไปตลอดชีวิตอ่ะ ยังไม่ได้ตัดสินใจขนาดนั้นว่าต้องใช้ฉันจะใช้ไปตลอดชีวิต การที่เราหยุดใช้บ้างเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่ให้อัณฑะเรากลับมาสร้าง Testosterone ด้วยตัวเองบ้าง ถ้าอัณฑะยังมีโอกาสกลับมาสร้าง Testosterone ด้วยตัวเองบ้างอ่ะ มันก็เหมือนยืดระยะเวลาให้อัณฑะยังทำงานได้อยู่ ยิ่งถ้าเราใช้ Testosterone นานเท่าไหร่ โอกาสกลับมาปกติของอัณฑะที่จะกลับมาสร้าง Testosterone เองก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเรามีช่วงให้มันพักบ้าง โอกาสที่จะกลับมาปกติหลังหยุดใช้ Testosterone มันก็จะยังสูงอยู่ ยกเว้นว่าสุดท้ายเราอายุมากๆเลยนะ อาจจะแบบ 50 ไปปลาย60 ขึ้นไปเนี่ย ไม่ว่าคุณจะหยุดใช้หรือไม่หยุดใช้อัณฑะคุณก็สร้าง Testosterone น้อยอยู่ดี